一緒に遊びませんか？
สวัสดีครับ ผมนายดีมอนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Artery Gear Global นะครับสำหรับใครที่เล่น JP ก็สามารถรับชมได้เช่นกันครับ เพราะว่าสองเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ตามทันกันแล้ว โดยอัปเดตนี้ครับจะเป็นเรื่องของ Event collab ระหว่าง Artery Gear แล้วก็ Finana Ryugu ส่วนตัวนะครับ Finana Ryugu นี่ผมไม่ได้ตามครับ เพราะงั้นผมก็ไม่ขอลงลึกแล้วกันครับ มาเริ่มด้วย Event ก่อนเลยครับ Event นี้ก็เหมือนเดิมทั่วไปครับ แทนที่จะเป็นแลกของก็กลายเป็นสะสมแต้มแทน โดยแต้มที่ได้นะครับมามาจากการลงภารกิจโดยไม่สนว่าเป็นอันไหนก็ตาม ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าให้ลงภารกิจที่เป็น Event ก่อน เพราะว่าภารกิจของ Event นะครับจะให้แต้มมากกว่า โดยเฉพาะถ้าเรามีตัวละครตามเงื่อนไข โดยหนึ่งในตัวละครนั้นนะครับนั่นก็คือตัวฟรีของ Event นี้ด้วย นั่นก็คือ Finana Ryugu นั่นเองครับ Finana Ryugu นะครับตัวละคร ห้า ดาวธาตุสายฟ้าตำแหน่ง critical นะครับเป็นตัวฟรีระดับ ห้า ดาวตัวแรกนะครับที่เราได้จาก Event นี้ ซึ่งเธอมี skill ดังนี้ครับ skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีหนึ่งเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ debuff ลด speed แล้วก็ลดหลอด turn สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage แล้วก็โอกาส debuff skill ที่สองนะครับจะมี สอง เงื่อนไข โดยเงื่อนไขแรกนะครับโจมตีทุกเป้าหมายแล้วก็ขยายเวลา debuff เพิ่มอีกหนึ่ง turn แล้วก็ลดเวลา buff ของศัตรูลงอีกหนึ่ง turn พร้อมลดหลอด turn ห้าเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขที่สองเป็น passive นะครับถ้าตัวเธอโดน debuff ลดความเร็วแล้วก็ห้ามเร่ง turn นะครับเมื่อเธอโดนโจมตีนะครับจะทำการล้าง debuff ดังกล่าวแล้วก็เร่ง turn ตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขนี้นะครับมีผลหนึ่งครั้งต่อรอบการต่อสู้ เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage และลดลด cooldown แล้วก็อัตราการลดหลอด turn นะครับ skill ที่สามนะครับเป็น skill โจมตีทุกเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำ debuff หนึ่งอัน แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำ debuff เพิ่มอีก สอง อัน เป็นเวลา สอง turn ซึ่งจะสุ่ม debuff ตามรายการนี้ครับลดโจมตี ลดป้องกัน ลด critical ลดแม่นยำ ห้าม buff ห้ามรักษา แล้วก็จะมีโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำ debuff เพิ่มก็คือยั่วยุ stun ห้ามเร่ง turn แล้วก็แช่แข็งหนึ่งในนี้นะครับ เพิ่มเป็นเวลาอีกหนึ่ง turn โอเค มาสรุปกับ Finana Ryugu กันครับ ตัวนี้นะครับถือเป็นตัวฟรีตัวแรกเลยที่มาจาก Event ที่เป็น ห้า ดาวครับ แล้วก็ดูจาก skill นะครับ จัดว่าเป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งเลยทุก skill ที่ใช้นะครับ มีประโยชน์ดีจริง โดยเฉพาะ skill สามนะครับที่มีโอกาสใช้ทีมีติด debuff สี่ อันได้ง่ายๆ เพราะว่าอัตรา debuff เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้ว โดยรวมนะครับตัวนี้เป็นตัว tactical ที่คุมเรื่องของ debuff แล้วก็ turn อย่างดีตัวหนึ่งเลย นอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวที่ถ้าอัพเต็มนะครับตัวนี้จะเก่งขึ้นอีกมาก เพราะว่าเป็นการเพิ่ม skill สามของตัวนี้นั่นเอง คราวนี้มาพูดถึงสิ่งที่ต้องระวังสำหรับ Event นี้บ้างนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัว collab เพราะงั้น item ที่เกี่ยวข้องกับตัวเธอทั้งหมดนะครับจะมาจาก Event ดังนั้นนะครับเราต้องปั๊มแต้มให้มากพอที่จะรับ item ที่จำเป็นให้ครบก่อนหมด Event จากที่ดูก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน แต้มนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยหากเราเคลียร์ Event นี้แล้ว เมื่อได้ตัวเธอมานะครับ ก็เอาเธอลงสนาม การลงภารกิจใน Event จะได้คะแนนเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หากเอาตัวเธอลงด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ทยอยหาเวลาลงเรื่อยๆครับ ต่อมาก็มาดูตัวใหม่นะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับ Event กันบ้าง Katie นะครับ ระดับ ห้า ดาว ตำแหน่ง striker ธาตุลมนะครับ เป็นตัวที่อัพมาจากตัว สาม ดาวก่อนหน้าที่มีชื่อเดียวกัน มี skill ดังนี้ครับ skill ที่หนึ่งนะครับ โจมตี หนึ่ง เป้าหมาย แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ debuff ลดแม่นยำ หนึ่ง turn เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็อัตรา debuff skill ที่สองนะครับ passive skill เมื่อเริ่มต้นหรือจบ turn มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปัดป้องนะครับ หากศัตรูโจมตีและทำการปัดป้องได้สำเร็จ เพิ่มพลังงานอีก ยี่สิบ หน่วย เมื่อค่าพลังงานถึง ร้อย หน่วยใช้ skill สาม ออกไปโดยไม่นับ cooldown นะครับ พร้อมเพิ่มอัตราการรักษาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพเลเวล เพิ่มโอกาสการ buff เพิ่มหลบหลีกครับ skill ที่สามนะครับ buff เพิ่ม damage สาม turn แล้วก็โจมตี หนึ่ง เป้าหมายโดยไม่สนค่าป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาก skill นี้ถูกใช้ตามเงื่อนไขของ skill สอง จะ buff ฟื้นฟู เอช พี ด้วย เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown สำหรับ Katie นะครับ ขอสรุปดังนี้ เธอเป็นตัวละครที่ควรอัพ skill สอง ให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาส buff หลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดย buff ดังกล่าวนะครับ จะเพิ่มโอกาสหลบหลีกให้ขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการทำงานของหลบหลีกก็คือเมื่อเกมนี้นะครับ การโจมตีที่เป็นชนะธาตุหรือว่าธาตุเดียวกันเนี่ย จะมีความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากการโจมตีแพ้ธาตุนะครับ ความแม่นยำจะตกมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นนะครับ Katie จะปัดป้องการโจมตีที่แพ้ธาตุได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือทุกครั้งที่ปัดป้องสำเร็จจะได้ค่าพลังงาน และทำให้สามารถใช้ skill สาม ออกไปได้โดยไม่สน turn เพราะงั้นเธอจึงเป็นตัวโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่ง โดยเฉพาะที่ว่าเมื่อต้องโจมตีกับศัตรูที่เป็นธาตุสายฟ้าครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ここにいるよ。